สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อาจจะย้อนแสงนะคะ อาจจะย้อนแสงอาจจะมองไม่เห็นนะคะ
นี่ไงเจก็มาตั้งฝั่งนี้
บออะไรเยอะ เห็นเขาเยอะ
สวัสดีจ้า มื้อนี้อันพากันเตรียมสถานที่พี่น้อง อ่า จะมีซ้อมดนตรีกัน อาจารย์เพิ่นสิมาฮอดวังคำนี้มื้อนี้จ้ะ สวัสดีพี่ยัง เดี๋ยวตกทันศาสตร์ให้เบิ่งก่อน ก็เลยพากันล้าง พื้นบริเวณไลฟ์สดพี่น้อง ย่านมันร้อนเด้เนาะ อันนี้จากจากผนังดันกำแพงออกไปหน้าบ้านจ้ะ ใหญ่กรุงหมามาไว้ทางนี้ สวัสดีพี่น้องสองร้อยคนจ้า พอเป็นหยังล่ะเอิญ ยาวยาวสวัสดีแม่เกสรจ้ะ เอิญเดี๋ยวสิบอกให้มานวดหลังให้อยู่ลูกตอนเย็นจะซื้อบัตรจ้าพี่ยาง อันนี้ บริเวณนี้ พี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นจัด จัดสถานที่ แสงสีเสียงกับสีลงตรงนี้ด้านข้าง จ้าพี่ยัง ด้านนี้ย้อนบอ ยันด้านนี้ไม่ย้อนนะตัวเองนี่ไง อันนี้สถานที่ไลฟ์สดเด้อพี่น้องนี่จะเป็นประมาณนี้มือตอนแรกอาจารย์นักดนตรีเพิ่นจะเข้ามาหาจ้ะจะมาจับสคริปต์ จับจะมาคุยแนวเพลงแนวการเล่น พี่น้องยังผู้ใดยังบ่ทันซื้อบัตรกะถ้าสนใจอยากเข้ามาชมรับชมกะ อ่าสนับสนุนกันได้เด้อจ้ะบัตรละหนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวเดี๋ยวตุกใส่แคปชั่นกัน จ้ายละเอิญ เพื่อ เตรียมพื้นที่ อยากเบิงสามารถซื้อบัตรเข้ามาได้เด้อจ้าทักแชทก็ได้ค่ะ สน โอนเงินค่ะบัตรละทัก inbox ได้เลยใช่ไหมคะแม่นจ้าน้องปุ๊โอนแล้วกันหนูกะทักแชทมาทักแชทมาเดี๋ยวพี่ตุ๊กให้ลิงก์ โอนสลิป ไอ้ค่าบัตรหนึ่งร้อยบาทจ้ะพี่น้อง อาจารย์เพิ่นมาเบิ่งแล้วสถานที่กว้างดี เดี๋ยวตุกกันไปเอาแนวมาคือมา
ล้างพื้นแล้วแล้วก็สิไปตลาดค่ะพี่น้องค่ะ ล้างเสร็จแล้วก็จะไปตลาดนะคะ ล้างพื้นเสร็จแล้วก็จะไปตลาดไปซื้อกับข้าวมาไว้ค่ะ นักดนตรีนะคะ เมนูวันนี้ก็จะเป็นขนมจีนน้ำยาป่านะคะ ขนมจีนน้ำยาป่านะคะอ่า อาจารย์ดนตรีเพิ่นอยากกินก็ให้เพิ่นตักกินได้เลยสินะแบบบุฟเฟ่ไปเลยสินะ
มีอย่างพิเศษในไลฟ์สดกลุ่มปิด
มีแน่นอนค่ะมีเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ
มีเกิด เกิดขึ้นหมื่นค่ะปานนั้นตั้งหลายบาท
มีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะคะ พี่น้องซื้อบัตรได้เลยเด้อ
เก็บขี้หมาจ้ะ ก็จะรดน้ำเก็บกิน มืออื่นกะ เอาเด็กน้อย ทำมัน มันจะได้เหี่ยวบ่หลาย
จะบอกบายบายทางนี้อากาศดีดีได้พี่น้อง ถ้าเป็นบ่ายนะคะ อากาศหน้าบ้านจะดีมากเลยนะคะ เพราะว่ามันสีโฮมลงทางนี้สินะ มันจะล่มลงทางนี้นะคะอู้ระเบิงเหงือ <laughs> มันเก็บขี่แล้วมันข้อแข็ง เบิ่งเหงือ ซื้ออย่างไรคะ ทักแชทได้เลยจ้า เดี๋ยวแจ้งรายละเอียดในนั้นนะคะ
หากหมานี่แล้วเนาะ ทียังไม่เหม็นค่ะ ตาแตกเลย มันติดหูไง
เดินไปปิดน้ำให้หน่อยป่ะ ยังยังเขาจะลด ไปเอาน้ำมา ไหลน้ำก่อน
หดน้ำก่อนพี่น้องเพื่อหมาไม่เหี่ยวจะได้ดับกลิ่นหมาลง ต้นดอกพุดนี่เขาใส่อย่างเฮ้ยจังสิเป็นดอก เป็นดอก
เนี่ยเป็นดอกแล้ว
เป็นดอกออกใบไหม เขาสิใส่อย่างมัน ตอนแรกฟังนี่สีโฮมก็ได้พี่น้อง มันจะร่ม
เรียบร้อย ฮ้อนค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งเหงื่อ จังได๋ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจในเด้อค่ะเด้อ อ่าไลฟ์สดนะคะ วันที่ ยี่สิบหก ที่จะถึงนี้นะคะ ยี่สิบหก มิยอนี้นะคะ ใหม่พัชรีปะทะใหม่พัชรีนะคะ ก็คือสำหรับคนที่แบบว่าอยากฟังใหม่พัชรีแล้วก็แบบคนเอาเอาคนที่ฮักกันอีหลีซะไปงานนี้ งานนี้เป็นงานที่แบบว่ารักกันจริงๆ แล้วก็อยากเบิ่งกันอีหลีจังซี่นะคะพี่น้องคะตอนนี้ ขายบัตรอยู่ที่ได้ที่หนึ่งร้อยคนแล้วเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะที่ซื้อบัตรเข้ามานะคะ บัตรหนึ่งร้อยบาทนะคะพี่น้องคะผู้ใดอยากซื้อบัตรนะคะก็สามารถทักข้อความเพจได้เลยนะคะ หรือว่าทักมาถามไม่ก็ได้ทักถามเฮียก็ได้นะคะทักมาถามว่าเฮ็ดจังใดขั้นตอนนะคะนู่นนี่นั่นนะคะเฮาก็สิ รอในกลุ่มแล้วจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ งานนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะคะแต่ว่าสิเป็นจังใดนั้น ขออุบไปก่อนเดี๋ยวมันสิบ่ม่วนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อแลงเดี๋ยวสิมาไล่ให้เบิ่งนะคะเบิ่งบรรยากาศในการซ้อมนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนัดนักดนตรีมาแล้วนะคะพี่น้องคะ เดี๋ยวเสียนเอาพวกเครื่องดื่มเอาหยังลงไว้ซะก่อนนะคะพี่น้องมื้อนี้ก็ไปซื้ออุปกรณ์เฮ็ดกันฉากเวทีค่ะ ฉากฤดูกาลหน้านะคะฉากเวทีฤดูกาลหน้านะคะ มื้อนี้ไปซื้ออุปกรณ์มาเฮ็ดอันฉากเวทีอุปอันฤดูกาลหน้านะคะฤดูกาลหน้ากะฉากเวทีใหม่ปานหมอลำมูบ่ได้ด้วยเนี่ย ซ้ำหมอลำมูล่ะเพราะว่างานหมอลำมูก็ยังเหลืออยู่นะคะพี่น้องคะงานลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นสอดแจงจังปังไม่พัชรีกับรับนะคะแล้วก็ยังเหลือเหลือหลายงานอยู่นะคะพี่น้องคะแล้วก็งานลำซิ่งนะคะก็สิพยายามอ่าเฮ็ดออกมาให้ดีที่สุดนะคะที่พากันบอกกันว่า อ่าสิเฮ็ดสิเฮ็ดเป็นวงใหญ่แต่ว่าก็ย้านพี่น้องบ่ไหวในการ ในการจ้างเนาะเศรษฐกิจแบบนี้จังซี่นะถ้าสมมุติว่า เออแต่ว่าเฮาหังเฮ็ดราคาที่แบบว่าสามารถคุยกันได้เจ้าภาพบอกว่ามีงบส่ำนี้มาได้บ่เฮาก็สามารถไปให้ได้จังซี่นะคะพี่น้องคะ เอาเอาราคาที่แบบว่า ซอยซอยกันได้ไปนำกันได้ เอาแบบนี้ซะเพราะว่า เป็นเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าอันเจ้าภาพมีงบพอใดจ้าอ๋อไปซอยได้ก็คือไปไปซอยจ้าถ้าเกิดว่าแบบแม่นเจ้าของได้ค่าโตอันน้อยๆก็ไปได้ว่าแต่ถ้าถูกใจเจ้าภาพจังซี่แหมเจ้าภาพถูกใจล่ะกับอันนั้นก็ซ้ำว่าเป็นความสุขเป็นประสบความสำเร็จในชีวิตเฮาแล้วจังซี่นะคะพี่น้องคะแต่ว่าพูดถึงว่าถ้ามันไปขาดทุนแล้วมันก็ไปบ่ได้เนาะเพราะว่าเฮาก็ต้องใส่ อันเงินเติมน้ำมันใส่นั่นใส่นี่ในการใส่ใจสินะเด็กน้องเด็กหน่อยสินะคะพี่น้องคะจังใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจในเด้อพี่น้องเด้อฤดูกาลสิมานี่นะคะฉากเวทีใหม่หมดเลยนะคะพี่น้องคะแล้วก็ฝากการแสดงด้านหน้าเวทีไว้น้ำแน่มือสีฮอนนี่ยี่สิบหกนะคะเจอกันในไร้กลุ่มปิดนะคะพี่ผู้ใดอยากซื้อบัตรก็สามารถซื้อเขามาได้นะคะเป็นกำลังแรงใจให้กันเด้อไปก่อนค่ะ ไปตลาดก่อนไปซื้อกับเขาก่อนบ๊ายบาย